ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนผู้ชมมาชม ไร่สวนผสม ว่าไร่สวนผสมก็คือ ผสม สวนที่มีต้นไม้ หลายๆชนิด หลายอย่างเอามาปลูกรวมกัน เป็นต้นว่าต้นทุเรียน ที่เพื่อนผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็ มีลูกก็หลายๆลูก 3-4 ลูก ต้นหนึ่ง ต้นก็ไม่ใหญ่โตหรอกต้นเล็กๆ ก็ มีลูกจับ ปีนี้ก็น่าจะจับปีนี้เพราะว่าต้นไม้ พวกไม้ผลทั้งหลายมีลูก ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตาม มันมีลูกเยอะ ปีนี้มะม่วงก็เยอะ พวกเงาะ พวกมะม่วง พวก มะปราง พวก ขนุนทั้งหลายเนี่ยมีเยอะ ลูกมันจับเยอะ มีลูก ออกลูก ปีนี้ออกลูกมาก ก็ทุเรียนก็คงจะเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่า ต้นมันเล็ก กิ่งก้านมันก็เล็กหน่อยนะ สำคัญกิ่งของมันนะ รักษาไว้ถ้ากิ่งไม่ดีก็หักลงมา ยังไม่โตก็หักแล้วเนี่ย พอได้น้ำหนักขึ้นมา นอกจากต้นทุเรียนแล้วก็มี ต้นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมนี่ก็มีหลายต้นเหมือนกัน มี 4 5 6 ต้น ต้นทุเรียนก็มีประมาณหลายต้น ต้นใหญ่ก็ 3-4 ต้น ก็ออกมีลูกจับแล้วประมาณ2 ต้น ก็ต้นเล็กอีกก็หลายต้นอยู่ ก็ยังไม่โต พอที่จะ มีลูกจับลูกได้ อันนี้ต้นหวาย ต้นหวายก็คือเป็นไม้เถา ไม้พวกนี้เขาเอาไปใช้ประโยชน์พวกเถาของมันเนี่ย ไปทำเครื่องจักสานในครัวเรือน แล้วก็ ยอดของมันเนี่ย เอามาทำเป็นอาหาร เอาไปต้ม เอาไป แกง เอาไปอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้ก็ ชาวบ้านเขานิยมกัน เขาเรียกว่าหวายมีหลายกอเหมือนกัน รวมแล้ว 4 5 6 กอนั่นแหละ แล้วเขาก็ตัดไปเรื่อย ตัดยอดไปทำอาหารบ้าง ยอดไปทำอาหารเถอะ เถาก็คงจะไม่ยาวหรอกมีแต่ยอดส่วนมากเขาปลูกก็ยอดมัน นี่ท่านผู้ชม เพื่อนผู้ชมก็คงจะได้เห็น มะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม ก็ต้นตะเคียนไอ้ต้นทุเรียน ลืมไปต้นทุเรียนนี่อีกต้นหนึ่งนะ ก็ต้นที่สองก็ออกลูกนะลูกมีลูกจับเหมือนกัน ก็หลายลูกเหมือนกันนะ 3-4 ลูก ก็ยังมีดอกอยู่เหมือนกันนะ มีดอกมาใหม่ๆปีนี้ก็น่าจะจับ ปีนี้นะ ปีนี้น่าจะพอต้นไม้ทั้งหลายพวกไม้ผลทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นพวก ต้นลำไย ลำไยก็โอ้ลูกก็เยอะเหมือนกันปีนี้จับลูก น่าจะจับหมดแล้วแหละเพราะว่ามัน แปลกปีนี้มันดินฟ้าอากาศเป็นยังไงก็ไม่รู้มันจับต้น พวกไม้ผลทั้งหลายที่เป็นลูกเป็น ผลที่จับ ก็น่าจะ ผลไม้ปีนี้ก็จะเยอะ ออกมาเยอะแล้วก็ราคาก็คงจะ ไม่ดีแล้วพวกนี้ราคาคงจะไม่ดี ถ้าของมันเยอะ ราคามันก็ลง ราคามันก็ น้อยลง ราคาก็ไม่แพงล่ะราคาถูก ถ้าของพวกผลไม้มันมาก ราคาผลไม้มันน้อยราคา ก็แพงขึ้น ผลไม้มันออกลูกหรือว่าออก จาก ไร่จากสวนมาสู่ตลาด ถ้ามันน้อย ราคาก็แพงขึ้นเป็นธรรมดาของน้อยก็ราคาแพง ของมากก็ราคาถูก มันเป็นธรรมดาพวกนี้นี่ อันนี้ต้นฝรั่งเนี่ยฝรั่งกำลัง ลูกเล็กๆนะก็ยังไม่โตหรอก ยังไม่โตฝรั่งเนี่ยก็เริ่มมีลูกจับเยอะ ลูกเยอะลูกมากเลยฝรั่ง ไร่สวนผสมไร่ผสม ไม้หลายๆพันก็ไม้ผลนั่นแหละ อันนี้มัน ต้นอะไรวะเนี่ย มันเป็นดอกเอ้ยมันเป็นลูกเข้ามาแหละแต่มันเป็นดอกเหมือนกับดอก มันให้สีสันสวย สวยงามนะเป็นไม้น่าจะเป็นไม้ประดับ เห็นเอาไป เอาลูกมันไปกินไปรับประทานกัน สวย ออกมาก็เป็นพวกละมุด พวกละมด ลูกละมดก็รู้สึกว่าลูกใหญ่ลูกโตลูกสวยงาม ราคาดีนะรุ่นเกรดเอ ละมด ถ้าปลูกดีๆก็คงจะ ปลูกเยอะๆก็คงจะ ได้ขายเยอะ แต่ปลูกน้อยไปต้น มันน่าจะเป็นต้นเดียวนี่แหละ ละมดเนี่ยส่วนมาก บ้านเราไม่ค่อยนิยมปลูกกันนะ ไปหาตลาดก็ไม่ค่อยมีละมด หน้ามันไม่หน้ามันก็ มันจะหน้ามันก็ดี มันพวกนี้มันไม่เกี่ยวหน้ามัน ลูกมันจะออกตลอดนั่นแหละขายตลอดแต่มันไม่มีตลาดไม่ค่อยมีหรอก คือคนไม่นิยมปลูกคนก็ไม่ ค่อยจะมันไม่มีแล้วแหละคนก็เลยไม่นิยม ซื้อมารับประทานกันส่วนมากเป็นผลไม้ มาจากประเทศอื่น น่าจะมาจากเมืองจีนมากกว่าพวกแอปเปิ้ลพวกองุ่น พวก ผลไม้หลายๆชนิด อย่างส้มเขียวหวานก็เหมือนกันมาจากจีนก็มี ก็เรียกว่าละมด มันเป็น แต่ก่อนคนนิยม ต้นละมดนิยมพวกส้มพวกละมดนี่ มีตลอดทุกปีนะในตลาด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี คนไม่ค่อยนิยมปลูกก็เลยไม่มี หาซื้อยากหามากินมารับประทานมันไม่มีก็ หันไป เอาผลไม้ ชนิดอื่นนั่นแหละ ซื้อมาเอาชนิดอื่นมาแทน ซื้อมากินส่วนมากก็พวกแอปเปิ้ลนะองุ่น นี่ก็ต้นทุเรียนมันยังไม่โต ทุเรียนแล้วก็เป็นฝรั่งอยู่โน่นฝรั่ง ก็มีพวกมะพร้าว พวกเงาะ ก็มีปีนี้เงาะก็เป็น รู้สึกว่า ออกลูกมามากพอสมควร เพื่อนผู้ชม นี่เงาะอันนี้เงาะ รู้สึกว่ามันจะ จับลูกพอสมควรปีนี้ เพื่อนผู้ชมได้ดู โอ้ลมกระโชก ฝนก็ใกล้จะตกแต่มันไม่ตกหรอก ร้องอยู่นั่นแหละ ไอ้ต้นเงาะ รู้สึกว่า ออกลูกเยอะ ออกลูกเยอะพอสมควรเลยแหละ ปีนี้ผลไม้เนี่ย จะออกสู่ตลาดมากปีนี้ ราคาก็คงจะไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่หรอก ผลไม้มันเยอะ ราคาก็ ก็ถูก ผลไม้มัน น้อย ราคาก็แพงขึ้น ออกสู่ตลาดน้อยก็ราคาก็ แพงขึ้นเป็นธรรมดา อันนี้ก็ สระน้ำเลี้ยงปลา ปลาก็มีหลายชนิด เป็นปลาตะเพียน ส่วนมากปลาตะเพียนมาเลี้ยงเลี้ยงง่าย หลายพันปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ปลายี่สบพวกนี้แหละ มันเลี้ยงง่าย ท่านผู้ชมก็ คงจะจบคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดี